บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต EP นี้เรื่องราวของ ดุอาขจัดความทุกข์ยาก ซึ่งการดุอานั้นไม่ใช่เพียง อยู่ที่การขอเท่านั้น แม้แต่การบอกถึงสภาพความเป็นอยู่ของตนกับอัลลอฮ์ ร้องเรียนความอ่อนแอ ความทุกข์ยากของตนแก่พระองค์ รวมถึงการสรรเสริญอัลลอฮ์อย่างเหมาะสม ถือเป็นส่วนหนึ่งของดุอาเช่นกัน ความทุกข์ยากใดที่ประสบในชีวิตของผู้ศรัทธาถือเป็นส่วนหนึ่งจากความเมตตาของอัลลอฮ์ เพื่อพระองค์จะได้อภัยโทษให้แก่เขา ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดประสบกับผู้ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยาก ความเจ็บป่วย เป็นโรคภัย ความเสียใจ แม้แต่ความเครียดกังวลที่กำลังวิตกกังวลอยู่ แม้แต่เขาจะได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาปต่างๆอันเนื่องจากบททดสอบเหล่านั้น บันทึกโดยมุสลิม ชีวิตคือบททดสอบ ไม่มีใครรอดพ้นจากบททดสอบได้แม้แต่บรรดานบีและรอซูล มารยาทหนึ่งที่เด่นชัดของบรรดานบีก็คือการเข้าหาอัลลอฮ์เสมอ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ โดยเฉพาะนบีอายุบอะลัยฮิสสลามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยืนยันว่าท่านเป็นผู้หมั่น หันหน้าเข้าหาพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอัลกุรอานซูเราะห์ ซอดอายะห์ที่44ซึ่งมีใจความว่า แท้จริงเราพบว่าเขาอายุบ เป็นผู้ที่อดทน เป็นบ่าวที่ดีอย่างแท้จริง เขาเป็นบ่าวที่หันหน้าเข้าหาเราหมายถึงเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอ การยืนยัน ว่าอัลลอฮ์คือผู้เมตตาที่สุดนอกจากการเป็นการสรรเสริญพระองค์แล้วยังเป็นการย้ำเตือนตัวเราเองให้มีกำลังใจเสมอแม้ในวันที่กำลังเผชิญบททดสอบหนักหนาอยู่โดดเดี่ยวลำพัง เพราะเรายังมีผู้ที่คอยรับฟัง คำร้องเรียนของเราทั้งยังเป็นผู้เมตตาเรายิ่งกว่าใครทั้งหมดในโลกใบนี้ หรือ สิ่งที่เราต้องพยายามหมั่นขอดุอา ให้อัลลอฮ์นั้นทรงตอบรับ ซึ่งดุอาบทนี้ท่านนบีอายุบ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยพระองค์นั้น ได้กล่าวไว้ในอายะห์ อัลกุรอานในซูเราะห์อัมบิยาห์อายะห์ที่84ซึ่งมีใจความว่า แล้วเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบรับดุอาของเขาก็คือของนบีอายุบ แล้วได้ขจัดความทุกข์ยากออกไปจากเขาและได้ประทานครอบครัวให้แก่เขาและเช่นเดียวกับที่เขาเคยมีมาก่อนเป็นความเมตตาที่มาจากเรา และเพื่อเป็นข้อรำลึก สำหรับบรรดาผู้ภักดีทั้งหลาย ฉะนั้นดุอาบทนี้ ถือเป็น ดุอาที่ท่านนบีอายุบท่านขอดุอาบทนี้ตอนที่ประสบภัย ไข้ เจ็บอย่างรุนแรงและทรมานมาก จนทำให้คนใกล้ชิดต่างหนีหายไปหมด เหลือแต่เพียงภรรยาของท่าน สำหรับดุอาบทนี้ขอให้เรานั้นได้หมั่นดุอา อยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเจอบททดสอบ จะหนักเพียงไหนก็แล้วแต่ อ่านดุอาบทนี้ว่า อันนีมัสซานียดุร วะอันตะอัรฮามุรรอฮิมีน ความหมาย โอ้ผู้อภิบาลของฉัน แท้จริงความทุกข์ยากได้มาประสบกับฉัน และพระองค์เป็นผู้ทรงเมตตาที่สุดในหมู่ผู้เมตตาทั้งหลาย จากสุเราะห์อัลอัมบิยาอายะห์ที่83ฉะนั้นดุอาบทนี้ถือว่าไม่ยาวมากนัก แต่ย้ำเตือนให้เราได้อ่านบ่อยๆทุก ความทุกข์ยากที่เราประสบพบเจอในโลกใบนี้ อ่านดุอาบทนี้ว่า อันนี มัสซานียดุร วะอันตะอัรฮามุรรอฮิมีน ย้ำอีกสักครั้งนะครับเพื่อให้เราได้อ่านบ่อยๆอันนี มัสซานียดุร วะอันตะอัรฮามุรรอฮิมีน สำหรับ EP นี้ฝากดุอาบทนี้ไว้ให้เราได้อ่านบ่อยๆในยามที่เรานั้นประสบความทุกข์ยาก หรือการเข้าหาอัลลอฮ์ไม่ว่ายามที่เราทุกข์ยากหรือสุขสบายก็ตามอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์